สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ madutarot วันนี้เรามาจับไพ่เสี่ยงทายในหัวข้อ ความสัมพันธ์ดีๆ จะพบเจอได้อย่างไรนะครับ ความสัมพันธ์ดีๆ จะพบเจอได้อย่างไร สำหรับคลิปนี้คงต้องเน้นคนโสดนะครับ คนโสดที่อยากจะมีความสัมพันธ์มีมิตรภาพดีๆนะครับ เรามาดูกันนะครับ เราจะมีกองอะไรให้เลือกกันบ้างนะฮะ กองที่หนึ่งนะครับ รูปค้างคาวแดงนะครับ กองที่หนึ่ง นะฮะ ค้างคาวแดงนะครับ กองที่สองครับ รูป ปลาทองนะครับ แล้วก็กองที่สามครับ รูปเต่านะฮะ เป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับความเชื่อมงคลทั้งหมดเลยนะครับ หนึ่ง ค้างคาวแดง สอง ปลาทองนะครับ สาม เป็นรูปเต่านะครับ เลือก ไพ่ตามที่ต้องการได้เลยนะครับ กองที่หนึ่งนะครับ รูปค้างคาวแดง เรามาดูกันว่า คนที่จะมีความสัมพันธ์ดีๆกับคุณเนี่ย คุณจะไปพบเจอยังไงนะครับ มาดูกันนะครับ เป็นการเสี่ยงทายนะครับ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็รับชมเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับ สี่ใบเลยนะฮะ เรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ใบที่หนึ่งครับได้ Chariot ได้ป่ะอ่า The Chariot นะครับ ใบที่สองครับ ได้ไพ่ ห้าเหรียญ นะครับ ใบที่สามครับ ได้ไพ่ หนึ่งเหรียญ นะครับ ได้ไพ่หนึ่งเหรียญ ใบที่สี่ครับ ได้ไพ่ ห้าไม้ นะครับ สถานการณ์ของคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าการที่คุณจะไปพบเจอความสัมพันธ์ดีๆเนี่ย ก็มีโอกาส คือใบแรกเนี่ยเปิดมาเลยนะฮะ บ่งบอกชัดเจนว่า มันจะต้องเป็นเรื่องของการเดินทางไกลนะครับ มีโอกาสจะไปพบเจอกันที่ต่างถิ่นต่างชาตินะครับ หรือการไปเจอในต่างแดนนะฮะ ขึ้นรถม้าไปเนี่ยหมายถึงการไปพบเจอกับการเดินทางนะครับ แล้วก็ The Chariot เนี่ยมันหมายถึงการ การที่เราไปพบเจอเพราะ การไปแก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆ อาจจะไปบางคนนะที่อยู่ในวัยเรียนเนี่ยอาจจะไปเจอกันในช่วงของการเข้าค่ายการแข่งขันก็ได้นะครับ ถ้าเป็นวัยทำงานเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของการที่เราเดินทางไปติดต่อประสานงานหรือกำลังไป ยกระดับตัวเองอะนะกำลังเช่นไปสอบนะฮะไปสอบไปเดินทางไปบรรจุแล้วไปพบเจอหรือเดินทางไปค้าขายต่างถิ่นแล้วก็ไปพบเจอหรือแม้กระทั่งการติดต่อประสานงานแล้วไปพบเจอก็ได้นะครับ สถานการณ์ ใบต่อมานะครับก็คือไพ่ ห้าเหรียญนะไพ่ห้าเหรียญบ่งบอกอะไรครับ บ่งบอกถึงเรื่องของ สถานการณ์ที่เราจะไปพบเจอเนี่ยบางครั้งมันเป็นเรื่องของการ พึ่งพาอาศัยครับนะคำว่าพึ่งพาอาศัยเนี่ยมันหมายความว่า ไม่ว่าคุณหรือเขาก็ตามเนี่ยในการ พบเจอความสัมพันธ์ดีๆตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นเรื่องของการให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เช่น ในตอนนั้นที่พบเจอกันเนี่ยคุณอาจจะต้องการ ความช่วยเหลือนะครับเช่นเออไปไม่ถูกนะฮะไปสถานที่สมมุตินะคุณไปเดินทางไปติดต่อธุรกิจ เพื่อความเจริญก้าวหน้าในเรื่องงานปรากฏว่าไปไม่ถูกอะไรเงี้ยคุณอาจจะต้องเป็นคนที่สอบถามทาง ที่ไปของเขากับเขาก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นการ คือมันเป็นไพ่เหรียญนะมันน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการ หยิบยืมหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของ อ่าการใช้ ทรัพย์สินนะทรัพย์สินหรือการให้เสียสละอะไรมาบางอย่างเพื่อให้ช่วยเหลือเรานะครับบางคนอาจจะต้องนั่งติดรถหรือขอไป ช่วย นำไปส่งเติมน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยครับมีลักษณะนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ มันจะมีเรื่องน่าสนใจหนึ่งคือคุณมีไพ่ หนึ่งเหรียญด้วยนะ แม้ว่าในการพบเจอ คุณกับเขาเนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องของการขอความช่วยเหลือกันก็ก็จริงนะครับแต่ การมีหนึ่งเหรียญเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเรื่องของ การมีโอกาสที่จะมีโชคลาภ นะฟังดูแล้วจะดูงงๆเลยนะครับคือมันมีห้าเหรียญเนี่ยมันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่คุณหรือเขาเนี่ยต้องขอความช่วยเหลือขอการสนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับแต่หนึ่งเหรียญเกิดขึ้นเนี่ย หลังจากผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆไปแล้วเนี่ย มันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมด้วยเช่นงานสำเร็จไปสอบทันอะไรพวกนี้ครับคือได้รับการช่วยเหลือแล้วดีขึ้นนะฮะ และใบสุดท้ายเนี่ย มันเป็นห้าไม้ฮะ ดูเหมือนว่าการที่คุณพบเจอกับเขาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ เจอกันแล้วมันไม่ได้เจอกันแล้วผ่านมาก็ผ่านไปฮะเหมือนคุณจะต้องได้พบเจอกับเขาอีกอาจจะต้องเกี่ยวพันในเรื่องของการศึกษาการเรียนซึ่งมันมักจะเป็นเรื่องแบบ เรื่องที่ต้องแก้ไขปัญหาหรือวุ่นวายมันไม่ใช่เรื่องที่แบบราบรื่นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทายนะคนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงเดียวกับคุณก็ได้คือมีกิจกรรมร่วมกันต้องไปเจอเพื่อสมมตินะครับเพื่ออบรมเพื่อประชุมเพื่อแก้ปัญหาต่างๆฉะนั้นเนี่ยให้พิจารณาว่า คนที่จะมีความสัมพันธ์ดีๆกับคุณเนี่ยน่าจะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงเดียวกัน นะฮะแต่ใบแรกขึ้นเนี่ยผมทายว่าโอกาสที่คุณกับเขาเนี่ยจะรู้จักกันมาก่อนก่อนชมคลิปนี้เนี่ยผมว่า น่าจะเป็นคนที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะฮะคือเดินทางไปพบเจอเนาะน่าจะเป็นไปได้นะครับอันนี้ก็คือสถานการณ์ที่คุณกับเขาจะมาพบเจอกันนะครับ ความสัมพันธ์ดีๆนะฮะอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้หรืออาจจะเกินกว่านั้นก็คงต้องเป็นเรื่องของ กรรมลิขิตละนะฮะไม่ใช่ชะตาลิขิตนะเป็นกรรมลิขิตละเป็นการกระทำอะไรอย่างนี้เรามาดูว่าลักษณะคำใบ้อื่นของคนคนนั้นเนี่ยจะเป็นคนเกิดวันอะไรลัคนาราศีอะไรนะครับลองดูนะฮะ อ่ะสามใบแล้วกันนะครับเป็นการบอกใบ้ดูนะครับ สามใบตรงนี้บอกอะไรครับมาดูกันนะฮะ ใบที่หนึ่งครับ เกิดวันอาทิตย์นะครับเกิดวันอาทิตย์ก็ได้นะฮะ ใบที่สองครับโอ้โห เกิดวัน จันทร์นะครับเกิดวันจันทร์นะฮะ ใบที่สามครับเกิดวันศุกร์ครับ นะฮะโอ้เป็นคำใบ้จากไพ่เป็นวันทั้งนั้นเลยนะฮะคืออาทิตย์จันทร์ศุกร์นะครับถ้าจะบอกราศีเหรออืมเป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนที่เป็น ราศีสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์นะครับราศีกรกฎหรือลัคนาราศีกรกฎแล้วก็อาจจะเป็นราศีตุลลัคนาราศีตุลหรือลัคนาราศีพฤษหรือราศีพฤษก็ได้อันนี้ทายเพิ่มให้ตามดาวเจ้าเรือนนะครับก็บอกว่า คนที่เลือกกองหนึ่งจะได้พบความสัมพันธ์ดีๆในวันข้างหน้านะครับสวัสดีครับ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะครับเรามาดูว่าคุณจะมีความสัมพันธ์ดีๆเกิดขึ้นเนี่ย มีมิตรภาพดีๆเกิดขึ้นเนี่ยกับ สถานการณ์แบบไหนนะครับแล้วจะเจอใครนะครับย้ำนะครับความสัมพันธ์ดีๆอาจจะพัฒนาต่อหรือเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับเราทายกันแบบกว้างๆกันก่อนนะครับ เลยครับใบที่หนึ่งนะครับ ใบที่สอง ใบที่สามครับ แล้วก็ใบที่สี่ครับมาดูว่าคนที่เลือกกองที่สองนี้จะเป็นยังไงนะครับ ใบที่หนึ่งครับได้ไพ่ แปดถ้วยนะฮะได้ไพ่แปดถ้วย ใบที่สองครับได้ไพ่เก้าไม้อืม ใบที่สามครับได้ไพ่ สองเหรียญนะฮะ ใบที่สี่ครับ ได้ไพ่ The Hierophant นะฮะ อืมน่าคิดครับสำหรับคนที่เลือกกองสองนี้นะฮะ <laughs> เออคุณที่มาเลือกกองนี้นะ คุณเคย เลิกลากับคนคนนั้นมาก่อนหรือเปล่าครับหรือเคยแยกจากกันมาด้วยเหตุบางประการหรือเปล่านะฮะอันนี้ผมดูพลังงานหน้าไพ่เนี่ยมัน มันมีไพ่ แปดถ้วยครับ คือ สถานการณ์ กรณีที่หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ มันอาจจะเป็นคนที่คุณเคยแยกจากกับเขามาก่อนนะฮะ ไม่ว่าการแยกจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ไพ่ขึ้นมาเนี่ยแปดถ้วยเดินหันหลังออกมาเนี่ย ณ ห้วงเวลานั้นตัวคุณกับเขาเนี่ยอาจจะต้องแยกจากกันด้วยเหตุจำเป็นบางประการนะครับ บางคนอาจจะมีการแยกแยกกันเพราะเรื่องของการย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงาน แล้วก็ห่างเหินกัน เรียนกันคนละที่คนละทางแล้วไม่ได้เจอกันนะครับ แต่ คุณกับเขาเนี่ย มีแนวโน้มนะว่าเคยมีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันนะฮะ จะคบเป็นแฟนหรือเปล่า ดูเหมือนว่ายังเป็นไปได้ทั้งสองทางนะ คือ เป็นกับไม่เป็นนะครับ แต่คุณเคยมีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันมาก่อนแน่นอน แล้วก็แยกจากกันด้วยเหตุจำเป็นบางประการนะครับ กรณีที่สอง กรณีที่สองนะ ถ้าเขาไม่ใช่คนเก่าที่คุณรู้จักเนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะว่า ตัวคุณเนี่ยที่มาเลือกกองเนี้ย ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ซึ่งมันอาจจะไม่นานมากหรอก จับไพ่ก็ไม่น่าจะเกินสามเดือนเนาะ ย้อนไปครับ ก็อาจจะเป็นช่วง ต้นปีหรือปลายปีของปีหกหกนะครับ คุณมีการ เลิกลาหรือแยกจากคนใดคนหนึ่ง คือกำลังอยู่ในช่วงที่แบบกำลังฟื้นฟูจิตใจเยียวยาจิตใจนะครับ แล้วก็ มีไพ่เรื่องของเก้าไม้นะฮะ ถ้า คุณอยู่ในช่วงของการเยียวยาจิตใจ คุณยังมีความรู้สึกว่า กลัวๆกล้าๆกับการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ แล้วก็ยังมีความระแวงเกิดขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันกลับไปสถานการณ์แรก ถ้าคุณกลับไปเจอคนเก่าที่กลับมาอีกรอบ คุณก็มีความระแวงนะฮะ คำว่าระแวงในที่นี้เนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องของความไม่มั่นใจในตัวคุณหรือตัวเขาก็ตาม คือยัง คำว่าระแวงมัน มันอาจจะเป็นเรื่องของ เอ๊ะ ไม่แน่ใจว่าเขาโสดอยู่หรือเปล่า หรือไม่แน่ใจตัวเราว่าเรายังจะมีความรู้สึกดีๆให้กับเขาหรือเปล่า หรือยังมีประเด็นอะไรบางอย่างที่ค้างคาในใจนะฮะ มันก็เป็นเรื่องของการใช้เวลาครับ ใช้เวลาที่จะพิจารณานะครับ มันมีไพ่ สองเหรียญนะครับ ไพ่สองเหรียญเกิดขึ้นเนี่ย ผมกำลังจะสื่อสารว่า ไพ่กำลังจะบอกว่าถ้าหากคุณเคย แยกจากกันไปนะครับ การกลับมาพบเจอครั้งนี้เนี่ย คุณมีความระแวงอยู่ในใจแล้ว ทำให้ อะไรบางอย่าง มันจะต้องค่อยๆปรับ ค่อยๆจูนหากันนะครับ มันมีไพ่สองเหรียญเกิดขึ้น ถ้าหากในอดีต คุณมีความสัมพันธ์ที่มันจบลงแบบไม่ค่อยสวยงามหรือเหตุจำเป็นอะไรก็ตามนะครับ การกลับมาพบกันครั้งนี้เนี่ยพวกคุณต้องลดทิฐิมานะอะไรบางอย่างลงลดความจับผิดลงนะฮะแล้วก็ปรับตัวหากัน มากขึ้นนะฮะมีไพ่สองเหรียญเกิดขึ้นมันเป็นเรื่องของการพยายามหมุนนะครับพยายามปรับเปลี่ยนพยายามให้ทำให้เกิด balance หรือสมดุลนะฮะฉะนั้นเนี่ยหากเป็นคนเก่ากลับมาหรือเป็นคนที่เราเคยมีความรู้สึกที่ดีๆด้วยแต่ณวันนั้นเนี่ยมันไปต่อกันไม่ได้วันเนี้ย เหมือนจะกลับมาอีกครั้งนะครับ ก็อยู่ที่คุณครับว่า คนทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะ ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนปรับสมดุลยังไงให้ความสัมพันธ์เราเนี่ยไปกันได้นะครับแต่ผมดูแล้วเนี่ย มีไพ่ ไฮโรเฟนเนี่ย รอบนี้มาดีนะ คนคนนี้เนี่ยแม้ว่าจะเจอเคยแยกจากคุณไปหรือด้วยเหตุอะไรก็ตามนะครับมันอาจจะทำให้คุณสงสัยระแวงหรือยังไม่มั่นใจหรือยังไม่ชัวร์เนี่ย รอบนี้นะครับค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆปรับตัวครับคุณจะเจอเขาในบทบาทที่ดียิ่งขึ้นเพราะได้ The Hierophant เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นไพ่พระนะไพ่พระตรงนี้เนี่ย บ่งบอกถึงสถานการณ์ที่เรียกว่าการกลับมาครั้งนี้เนี่ยเขามาด้วยความจริงใจนะครับมาด้วยมิตรภาพที่ดีๆแล้วก็ มาในเรื่องของ เขาเรียกว่า ทำอะไรให้มันถูกต้องอ่ะ <laughs> ผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับคือ ผมไม่รู้นะในวันที่มันต้องจบลงหรือจากไปในอดีตเนี่ยมันมันมีเรื่องอะไรนะครับมันจะเป็นเรื่องรักสามเศร้าหรือเปล่าหรืออะไรเนี่ยแต่รอบนี้ได้ The Hierophant กลับมานะครับค่อนข้างจะ กลับมาด้วยความถูกต้องความที่จะ เปิดตัวหรือคบหากันได้อย่างสบายใจอ่ะเออนะวันนั้นเขาอาจจะไม่โสดวันนั้นเขาอาจจะยังครึ่งครึ่งกลางๆแต่วันนี้เขากลับมาเนี่ยดูแล้วเหมือนโสดเหมือนพร้อมเริ่มต้นใหม่นะครับเหมือนพร้อมเปิดตัวถ้าคบหากันนะฮะอันนี้ก็ เป็นคำใบ้ให้กับคนที่เลือกกองที่สองนะครับดูเหมือนเราดูเหมือนว่าเป็นคนเก่านะอ่าหรือ คุณอาจจะไปเจอเขาในวันที่คุณอกหัก แบบอยากอยู่คนเดียวไม่อยากมีแฟนแต่เอิญจับได้นี่มาดันมาเจอคนลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นถ้าเป็นคนใหม่คนนี้นะบอกเลยว่าคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเชื่อมีความศรัทธาในศาสนานะครับอาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้างธรรมะธรรมโมหน่อยนะฮะแล้วก็เป็นคนที่ เรียกว่ามีกรอบ ทำอะไรมีกรอบมีขอบเขตนะจะทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนเป็นหลักเป็นการนะครับแต่ดูเหมือนว่าคุณจะต้องปรับตัวเข้าหากันพอสมควรเลยเพราะมันมีอะไรบางอย่างที่ต้องหาจุดทำให้ลงตัวกันนะครับ เอาละฮะ มาดูว่าเขาจะเป็นลักษณะคำใบ้อะไรนะครับราศีหรือวันเกิดลองมาดูกันนะครับ ไพ่สามใบนะครับ สอง สามครับ ใบที่หนึ่งครับ โอ้วันจันทร์อีกแล้วนะฮะวันจันทร์หรืออาจจะเป็นลัคนาราศีกรกฎราศีกรกฎก็ได้นะครับ กองที่หนึ่งก็วันจันทร์นะฮะวันจันทร์มาแรงจริง ใบที่สองครับเป็นคนเกิดวัน อังคารนะครับวันอังคารหรืออาจจะเป็นคนราศีเมษก็ได้นะครับหรือราศีพิจิกก็ได้นะครับ มองตามดวงดาวนะ ใบที่สามครับโอ้อันนี้มาแล้วครับลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนก็ได้หรืออาจจะเกิดในเดือนมีนาคมก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นคำใบ้ให้กับท่านที่เลือกกองที่สองนะฮะก็หวังว่าจะเจอความสัมพันธ์ที่ดีๆนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของเราคลิปของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ สำหรับท่านที่เลือกกองที่สามนะครับกองที่สามก็คือรูปเต่านะครับรูปเต่าดูซิว่า ท่านจะเจอกับ สถานการณ์อะไรที่จะทำให้ความสัมพันธ์ดีๆเกิดขึ้นกับคนคนนั้นนะครับ เราจะจับด้วยไพ่สี่ใบนะครับ ถ้าไม่ตรงอะไรก็ลองเลือกกองอื่นดูนะครับเป็นการทำนายแบบกว้างๆนะครับ อ่าสี่ใบมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกัน ใบที่หนึ่งครับได้ไพ่ The Fool นะฮะไพ่ The Fool มาเลยนะครับใบที่หนึ่ง The Fool มาแล้วนะฮะ ใบที่สองครับได้ไพ่เก้าถ้วย อืมได้ไพ่เก้าถ้วยนะครับ ใบที่สามครับ Death โอ้มี Death ด้วยนะฮะ ใบที่สี่ครับ เด็กถือไม้ นะฮะ เอาละฮะเรามาดูกันทีละใบก่อนนะครับ สถานการณ์ที่คุณจะไปเจอกับความสัมพันธ์ที่ดีๆเกิดขึ้นขอย้ำนะครับว่าหัวเรื่องนี้เป็นความสัมพันธ์ดีๆคุณอาจจะเป็นเพื่อนหรือพัฒนาไปเกินกว่านั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ กรรมหรือการกระทำด้วยนะอ่ามาดูกันนะครับ ใบที่หนึ่งครับได้ไพ่ The Fool นะครับ สถานการณ์ตรงนี้เป็นการบ่งบอกว่าการที่คุณจะไปพบเจอความสัมพันธ์ที่ดีๆตรงนี้ได้เนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกผ่อนคลายครับมันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังแบบ ผมบอกเลยนะมันอาจจะยังเป็นช่วงเวลาที่แบบเรากำลังสนุกสนานหรือใช้ชีวิตแบบ ร่าเริงสำราญใจ บางคนอาจจะยังไม่ได้อยากมีแฟนหรือมีคนพิเศษนะยังเหมือนกับเป็นช่วงอยู่ในความสัมพันธ์แบบเปิดคือ ไปเจอใครก็คุยกันได้หมดนะผมให้ไพ่ใบนี้เป็นความหมายลักษณะนี้นะครับคือโอเพนคุยกับใครคุยได้หมดยังไม่ปักหลักปักฐานกับใครในห้วงเวลานั้นนะครับ ใบที่สองครับได้ไพ่เก้าถ้วยนะฮะคือสองใบแรกเนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นการบ่งบอกว่า ในห้วงเวลาที่คุณรู้สึกสบายใจในห้วงเวลาที่คุณรู้สึก open mind คือ คุยกับใครก็ได้ไม่ได้ไม่ได้ปิดตัวว่าคุยกับคนนี้แล้วจะต้องเป็นแฟนกับคนนี้หรือต้องคบกับคนนี้ในห้วงเวลาที่คุณดู open mind ดูที่แบบเปิดใจพูดคุยแล้วก็สร้างมิตรภาพเป็นที่รู้จักของคนในสังคมเยอะ อ่านะ ไปไหนไปด้วยไปเที่ยว ออกท่องเที่ยวออกไปดื่มไปกินอ่าเนี่ยสองใบเนี่ยบอกเลยว่าสถานการณ์มันจะต้องไปแบบไปพบเจอกัน กับคนคนนี้ที่จะมีความสัมพันธ์ดีเนี่ยคุณน่าจะไปในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกบันเทิงเริงรมย์นะฮะอ่าสายปาร์ตี้สายชอบท่องเที่ยวชอบเดินทางชอบ กินเลี้ยงสังสรรค์ชอบออกงานน่าจะเข้าทางกันนะครับคุณอาจจะไปพบเจอคนคนนี้ก็ได้ นะครับ มีเดทเกิดขึ้นครับ เดทเกิดขึ้นเนี่ยเดทเป็นวัฏจักรฮะไม่อย่ามองว่าเป็นเรื่องของตายเสมอไปนะครับเพราะว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะฮะในวัฏจักรเกิดขึ้นเดทตรงนี้เนี่ย คนคนนี้คนที่คุณไปเจอเนี่ยแล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปมีมิตรภาพที่ดีต่อกันเนี่ย ผมบอกได้ว่า เขาอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ อกหักผิดหวังมาก่อนนะฮะในช่วงเวลาที่คุณผ่อนคลายหรืออะไรเงี้ยคุณอาจจะเจอคนอกหักคนที่ผิดหวังหรือบางคนเพิ่งหย่าร้างมาก่อนนะผมก็พูดถึงวัยทำงานเลยแล้วกันนะครับบางคนคนคนนี้อาจจะหย่าร้างมาก่อนหรืออาจจะเป็น พ่อม่ายนะฮะแม่ม่ายก็ได้ บางคนไม่ได้หย่าร้างครับแต่ในเรื่องของคู่ชีวิตได้จากไปอ่าผมใช้คำนี้นะฮะก็เป็นช่วงเวลาที่เราเนี่ยอาจจะได้มาเจอเขาแต่มันดันไปเจอช่วงที่แบบคุณ open open mind คือคุยกับใครก็ได้มันทำให้ตัวคุณเนี่ยค่อนข้างจะเปิดกว้างในความรู้สึกแล้วก็ยัง เออยังไงดีอะ <laughs> คือมันอาจจะดูเหมือนกับว่าคุณยัง คุยกับใครก็ได้เออผมใช้คำนี้นะฮะคุยกับใครก็ได้ คนคนนี้คุณอาจจะไม่ได้คิดอะไรมากคือด้วยความที่เราโอเพนน่ะคุยได้กับทุกคน ให้พิจารณาดีๆว่าคนคนนี้ จะเข้ามาในชีวิตคุณ แบบที่คุณอาจจะไม่ไม่ได้โฟกัสและไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะครับข้อสังเกตคือคนคนนี้เนี่ย คำใบ้นะครับอาจจะเป็นคนที่อกหักผิดหวังมาก่อนหรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมีการหย่าร้างหรือมีการจากลากับคู่ครองนะครับ แต่เขาเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่มีความเป็นเด็กในตัวสูงเป็นคนที่คุยสนุกคุยแล้วเราสบายใจคุยแล้วเหมือนกับอยู่กับอยู่กับเด็กอะ่ะคือมีความกระตือร้นมีความรู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจกับการที่มีความสัมพันธ์ พูดคุยกับเขาได้นัดเที่ยวนัดคุยอะไรกับเขานะครับคนคนนี้ ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความเป็นเด็กสูง หรืออาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะฮะ นะถึงแม้ว่าจะอกหักมาก่อนนะผิดหวังมาก่อนแต่คนคนนี้เนี่ยจะไม่ไม่ค่อยซึมเศร้าเท่าไหร่นักนะครับหลังจากที่ได้มารู้จักกับคุณเขาจะดูมีความสุขมีความกระตือรือร้นแล้วก็บางทีเนี่ย อาจจะชวนคุณทำอะไรเหมือนกับเป็นเรื่องของความสนุกสนานนะเช่นชวนไปท่องเที่ยวชวนไปดื่มไปกินตามสไตล์ของคุณนะในห้วงเวลาเนี่ยก็ลองดูดีแล้วกันนะครับมิตรภาพตรงนี้จะเป็นมิตรภาพที่ดีสำหรับคุณส่วนจะ พัฒนาไปในความสัมพันธ์ที่ก้าวขึ้นไปสู่คนรักหรือเปล่าอันนี้ก็อย่างที่บอกไว้ตอนต้นนะครับเป็นเรื่องของกรรมลิขิตนะเป็นเรื่องของการกระทำนะถ้าถูกใจถ้าถูกใจชอบก็คบหาก็พูดคุยถ้าเป็นผู้ชายก็ไปจีบผู้หญิงก็จีบได้นะก็แล้วแต่เทคนิคนะครับอ่ะเรามาดูกันว่าคำใบ้ของคนคนนี้จะมีลักษณะยังไงนะครับ แต่บางทีนะคำใบ้มันอาจจะตรงข้ามกันนะมันกลายเป็นข้อมูลของตัวคุณเองก็ได้นะฮะ pick a card ก็จะประมาณนี้นะครับมาดูกันว่า คำใบ้ใบที่หนึ่งครับ จะได้วันจันทร์อีกหรือเปล่าเนี่ยสองกองแรกก็ได้วันจันทร์นะครับ วันนี้มือแม่นวันจันทร์เลยนะฮะ อ่ะมาดูกันคำใบ้นะครับ ใบแรกครับ ลัคนาราศี เมถุน หรือราศีเมถุนหรือเกิดเดือนมิถุนายนก็ได้คำใบ้นี้อาจจะเป็นคู่แฝดหรือเปล่านะฮะอ่าเสริมเข้ามาหน่อยนะอาจจะเป็นคู่แฝดก็ได้นะ ใบที่สองครับ เป็นผู้ที่เกิดวันอาทิตย์หรืออาจจะเกิดราศีสิงห์ก็ได้นะครับ ใบที่สามครับ เป็นผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลราศีตุลหรืออาจจะเกิดเดือนตุลาคมก็ได้นะครับอันนี้ก็คือคำใบ้ของคนคนคนนั้นนะครับก็หวังว่าคุณจะพบเจอกับคนที่มีความสัมพันธ์ดีๆให้กับคุณในห้วงเวลานี้นะครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง madutarot กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ